อ่ะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์นะ เดี๋ยวพาน้องปลายฟ้านะ ไปถ่ายน้ำมันเครื่อง ไปตึงโซ่นะ แล้วก็เติมน้ำมันสักหน่อยนะ ก็ดูแลกันสักหน่อยนะ เพราะว่า โอ้โห มัวแต่ใช้ ไม่ได้มีโอกาสไปซ่อมบำรุงกันเลย ดูแลน้องหน่อย น้องปลายฟ้า เดี๋ยวน้องจะน้อยใจ
ช่องจิตในสารภี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ก็มาถึงร้านแล้วนะ ถ่ายน้ำมันเครื่องนะ ที่มิตรเจริญยนต์สัตหีบนะ สาขา 2 ได้ฤกษ์สักทีนะ ดู ไม่ได้ถ่ายน้ำมันซะนาน <coughs> เป็นไง พอได้ โซ่หย่อน <coughs> ก็ใช้น้ำมัน 4T ฮะนะ ซุปเปอร์ ต้องตึงโซ่ด้วยฮะนะ เพราะว่าโซ่หย่อนมากนะ วิ่งอาจจะแครกๆ โซ่อาจจะยานมากก็ต้องเอาออกสักข้อฮะ แล้วก็เชื่อมเข้าใหม่นะ ก็ให้มันตึงขึ้น คงแบบมันยาวเกิน มันเลยย้วยเนี่ย หลุดง่าย ก็หย่อนง่าย ก็ใช้มานานฮะ คุ้มมาก เอ้า ขาตั้งนี่แข็งมากนะ ต้องดันกันสองคนนะเนี่ย รถน้าเล็ก ก็คิดว่าน่าจะเรียบร้อยละ
ใส่เครื่องกับตัดโซ่
ก็เรียบร้อย
ไปจ่ายตังค์ก่อน
ค่าบริการทั้งหมด 160 ฮะ รวมทั้งค่าถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ค่าตัดโซ่นะ เพราะโซ่มันยาวมันหย่อน ไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ